สวัสดีครับสวัสดีครับผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมคลิปนี้แซมมี v ีออเข้าใหม่มาแนะนำา5คันนะครับผม5คันรวดเลยนะครับผมรถนี้เป็นปี2,019ทั้งรถนะครับผมรถจากหน่วยงานเดียวกันทั้งหมดนะครับสีบอลเงินทั้งหมดเลยเลขไมจะเริ่มต้น43,000กิโลเมตรนะครับจนถึง90,000 กว่ากิโลเมตรนะนเดี๋ยวพาไปดูทีละคันเลยนะครับผมเข้ามา8คันตอนนี้ติดจองไปแล้วอ่าติดจองไปแล้ว3คันนะนี่เนี่ยสวยทุกคันครับแซมดูแล้วนะแตกต่างที่เลขไม้นะครับผมส่วนราคาเดี๋ยวแซมจะลงราคาใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผมรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะราคายังไม่ไดับเดตนะนเดี๋ยวจะลงให้ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะนี่ให้ดูกันอีกครั้งนึง นี่นะคันที่แซมไม่ได้เปิดฝากระโปงก็คือคันที่ติดบุ๊กไว้แล้วนะครับผมติดจองแล้วพวกนี้คือคันที่ยังว่างอยู่นะเข้ามา8ติดไปแล้ว3นะครับผมนี่นะทางรถจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับผมให้ดูก่อนให้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยพาไปดูแต่ละคันนะครับนี่ให้ดูก่อน มาเริ่มจากกทออนี้เลยก่อนเลยแล้วกัน 3, ามสอคันนี้เลขไม่อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยดูก่อนห้าหมนสี่พันกิโลเมตรนะคันนี้นะแคปไว้นะแคปหน้าจอไว้นะอ่ะตัวนี้อ่ะดูฝาก่อนเนี่ยสวยเลยเห็นไหมดูฝา ฝาเฟอร์สวยงามนะสติกเกอร์สีรองพื้นไม่เงานะฝาด้านในไม่เงานะรูกลมๆกลมๆนะดูตะเข็บเนี่ยหัวน็อตส,สวยนะครับอู่ซอกเซฟด้านในนะสวยไหมเนี่ยสวยงามเลยหมุนอารกะโโลกรอยอาร์ทัดเจนนะไม่เงาเลยสวยหัวน็อตไม่ล้มเลยสวยมากบอกเลยนะ สวยงามนะหัวสวยสวยงามเลยนะเนี่ยสียาแนวต่างๆกดไปสิเนี่ยรอยเล็บชัดเจนเนี่ยไม่มีขาดตอนเลยนะครับผมมาปิดก่อนปิดไปก่อนมาดูสวยนะทุกคันนะครับจะเป็นตัวล้อกระทะมีฝาครอบนะรถ ก็มีนิ้วรอยตามการใช้งานนะอย่างเนี้ยยางไฟสโตนนะครับอย่างนี้นะค่ะยางปีอะไรเลยดูก่อนเดีย๋ยวยางขอบ15นิ้วนะตัวนี้ยางขอบ15นิ้วยางปี24ด้วยคันนี้โอ้เจ๋วเลยสติ๊กเกอร์เดี๋ยวลอกออกให้นะภายในก็คือจะเป็นเหมือนกันทั้งหมดนะนี่จะเป็นในส่วนของเปิดไฟก่อนนะสะท้อนอยู่เน่่นอย่างเงี้ย เป็นลายกราฟิกแบบนี้นะกุญแจกุญแจมีรีโมทให้กี่ดอกเลยมีรีโมทหนึ่งดอกนะอันนี้ก็จะเป็นรีโมทที่ทําขึ้นมาเองนะกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับผมนะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะแผงข้างก็จะเป็นตัวพลาสติกนะอันนี้ก็พับไฟฟ้าอ่าไม่ใช่เซ็นเอร์ล็อกนะครับผมก็มาตรฐานนะซ d ดี CD. MP3 USB นะแอร์เป็นแบบแมนนวลแบบนี้เกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะาอมนี้นะก็อาจจะให้ดูไปเรื่อยๆนะนี่ซอกเซื้กสวยซอกสวยนะครับผมนะเนี่ยวรันตีของยางยังมีอยู่เลยตะคงตะเข็บนะเดี๋ยวแซนดึงให้ดูเนี่ยแน่นๆสวยๆเลยนะพาไปดูด้านท้ายอะ่ะ มาดูต่อเนี่ยสวยงามนะเนี่ยตะเข็บแน่นๆเลยนะครับผมสวยงามมาดูด้านท้ายเนี่ยดูฝาสีรองพื้นต้องไม่เงาเห็นไหมดูชัดเจนมากดูหัวน็อตสวยเนี่ยเม็ดอะรอยเล็บจิกไปเล็บจิกจะทำเล็บจิกให้ดูเนี่ยเห็นไหมรอยเล็บเนี่ยสวย ในส่วนของตะเข็บต่างๆเนี่ยด้านขวาแบบนี้เนาะด้านซ้ายนเนป็นเหมือนกันนะนี่นี่นี่น่ต้องเป็นแบบนี้นะครับสีครีมนมชัดเจนเดิมๆสวยงามนะครับผมถังน้ำมันเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยสีต้องไม่มีพ่นแลบปเข้ามานะครับเราต้องดูเป็นเหมือนกันทั้งหมดนะ สวยวนะครับผมสวยงามนะครับแผ่นพงแผ่นเพจสวยนะครับมาลองดูสำเนาเล่มทุกคันจะเป็นปีอย่างนี้ทั้งหมดนะครับปี1.9นะทุกคันปี1.9ทั้งหมดนะรถเดียวกันทั้งหมดอคเนแคปปิตอนนะครับนี่นะ108แรงม้า1,500ซีซีนะ สวยทุกคันบอกเลยคนะันแรกไปแล้วเล็กไม่ห้าหมื่นะต่อมาคันนี้กทสามสองห้าเคันนี้เลข็ขไม่เท่าไหร่เอ่ยดูก่อนคันนี้เลกไม่สี่หมื่นสากิโลเมตรนะครับน้อยสุดของรถนี้นะคันนี้สวยมามเหมือนกันฝาเฟอเนี่ยเนี่นี่นนนนดูสวย กัเนเลยโซ่เหลือแงแอลงามนแบบักสวยเลย,ย,เลยนะครับงามสวยนะครับสวยนะครับหน้าเดิมทุกคันที่แซมดูนะครับ วกรายละเอียดภายในแซมก็จะไม่อธิบายซ้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกันทุกคันเนาะแต่ว่าในส่วนของรอยเนี่ยเดี๋ยวแซมจะให้ดูเพราะมันสวยทุกคันไหมนี่สวยนะครับสวยสวยอ,อันนี้เพลงเพะด้วยนะโอ้เพลงเพอดีนนทถนอนอ่ะลิมอนหนึ่งดอกแจรหลสองโอ้อันนี้ครบเลย กันจะเป็นเหมือนกันเนาะเลยก็เลยขอผ่านไปให้ไวนิดนึงนะจะได้ไม่เสียเวลาโอ้โอแน่นนี่ขอไม่ดึงนะครับแน่นขนาดนี้ไม่ต้องสืบละเดิมแน่นอนเปิดท้ายก่อนมานดูท้ายต่อสวยนะครับสวยงามคันนี้เปลี่ยนล้อ,อไหล่มาแล้วครั้งหนึ่งเนาะนี่นะเปลี่ยนมาแล้ว นะครับก็ฝาครอบอยู่ด้านนี้นะครับผมเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วนะคันนี้เปลี่ยนไม้น้อยนะคันนี้ไม้สี่มือเองสวยไหมดูเนี่ยซ้ายขวาเหมือนกันเปียบดูฝาเฟอโอ้สวยมากงอกเลยสวยจริงๆนะครับ สไม่อยู่4 3 0 0 0กิโลเมตรนะรถสวยเลยคันนี้บอกเลยนะสวยนะ3,257นะไม่์4 1หต่อมา3,2,60คันนี้ไม่เท่าไหร่เอ่ยคันนี้ไม่์5 8 0 0 0กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผมดูฝาก่อนนะมาสวยเช่นกัน ขวาไม่เงาผมน็อตไม่ขยับเหมือ,กน,อ,อนกันก็เพิ่มนอกัครับงานเหมือนกันเลยนะครับสวยสเหนกันสวยทุกคันเลยนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ยางปีอะไรเอ่ย ียางปียี่บสามนะครับเออเดี๋ยวแซมลืมดูคันเมื่อกี้ยางปีเท่าไหร่เอยคันนี้ยางปียี่บสามเช่นกันนะยางปียี่สบสามเช่นกันเนี่ยภายในก็จะไปเหมือนกันหมดเนาะจะไม่ได้แนะนำแล้วนะครับนี่เหมือนกันเนาะเพราะภายในเหมือนกันไม่ห้าหมื่นแปดคันนี้นะ สวยเนหะ็นไสวยงามเลยก็สวยนะครับนี่เห็นไหมตะเขง่งตะเข็บแน่นๆเลยนะผิวพันธุ์ดีทุกคันเลยนะครับพี่แจมดูเก็บงานน้อยทุกคันเลยนะดูเนี่ยเหมือนกันเปียบเลยเห็นไหมเนี่ยเหมือนเตะเลยดูสวยนะ ตะเข็บอะไรต่างๆสวยเลยเนี่ยสวยงามเลยดูเนี่ยด้านในเป็นเหมือนกันหมดเลยหน้าเดิมท้ายเดิมหมดทุกคันนะดูคีลมแล้วก็ดูตะเข็บเนี่ยดูสะโพกเนี่ยสะโพกแล้วเป็นแบบนี้นะอันนี้คือจากโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะครับผมนี่คือจากโรงงานนะมาไม่เชื่อดูสะโพกฝั่งซ้ายครับเป็นเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยเดิมเดิมเป็นแบบนี้นะครับผม โอ้ยแน่นขอไม่ดึงนะครับแน่นมากนะครับผ่านนะไม่ดึงนะครับแน่นเหลือเกินสวยงามน,นะครับสวยเพชไม่มีรอยแกะทุกคันเลยนะครับสวยทุกคันเลยนะคันนี้ห้าหมื่นแปดนะเลขไม้ห้าหมื่นแปดนะมาออกมาคันนี้สามสองสี่หนึ่งรู้สึกคันนี้จะเลขไม้อยู่เจ็ด หหมืื่่นนรอไงเียใช่คันนี้เลขไม่เจ็ดหมื่นสี่นะครับผมดูฝาก่อนนะฝาสวนกันเนี่ยดูฝาสีรองพื้นในตัวถังต้องไม่เงานะครับต้องพ้นไม่เงานะครับด้านออกมอเไยสวยนะครับสวยหมดหมดเลย นะหมดหมดหน้าเดิมทุกคันเลยครับ7จ็ดหนสี่ะครับสำหรับคันนี้นะยางปีเท่าไหร่ครับคันนี้เป็นไฟสโตนเหมือนกันทั้งล็อตนะครับผมนี่ยางโอ้คันนี้ยางปีลึกครับยางปี2ีอนะคันนี้ยางจะเก่ากว่าชาวบ้านชาวโชคเขาเลยนะ กุญแจก็จะมีรีโมทให้ทุกคันนะครับผมเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ทุกคันเลยแก้มสวยทุกคันเลยอ้ทำไมล็นี้สวยเลยเนี่ยแน่นๆเลยนะสวยเนี่ยสวยทุกคันเลยนะครับผมอ่ะนี่อืมอืมอืมดูแน่นนะครับ งานน้อยมากนะรถเนี้ยสวยทุกคันเลยนะครับผมสวยทุกคันดูนี่นะครับอยู่ไล่มาเห็นไหมเราเราก็ไล่มาไล่มาสวยหมดสวยหมดเลยนะนดูเต็มกันเราดีซแซมบอกเป็นเหมือนกันเนี่นย,ยเห็นไหมเป็นเหมือนกันเนี่ยในส่วนของสะโพกซ้ายขวานี่เห็นไหมเป็นเหมือนกันทุกคันนี่คือเดิมๆจากโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะครับ โอหแน่นมากอ่ะดูอ่ะ,อะสวยนะสวยงามสวยงามนดูนี่ก็ไม่แกะไม่มีแงะไม่มีแกะเลยทุกคันเนี่ยสวยนะครับไม่ดึงแล้วครับแน่นนะครับ,นะรบเดิมทุกคัน อันนี้ไม่เจ็ดหมื่นสี่นะอันนี้แคปไว้เจ็ดหมื่นสี่นะแล้วก็คันสุดท้ายคันนี้ไม่เก้าหมื่นใช่ไหมเอ่ยไปดูก่อนเก้าหมื่นสามจ้าคันนี้อ่ะคันสุดท้ายจ้าไม่เก้าหมื่นสามนะ,อะลองดูเดิมไหมอันนี้คือเป็นข่าเมาขมุข่ม,ขมูเฉยๆนะล้างออกก็จะหายหล่อๆเลยเดิมๆเช่นกันดูไม่เก้าหมื่นก็เดิมเดิมทุกคันเลย ไวทุกคันดูไม่เงาเลยนะยน็อตไม่ขยับทุกคันเลยนะ็อตไม่ขยับทุกคันเลยน็อตสวยนะครับสวยทุกคันนะ ยางปี2000เท่าไหร่ครับคันนี้ยางปีันนี้ยางปี22นะครับยางปี22่ิบสองคันนี้นะสอบเซอร์กเนี้ย่คันนี้ก็สวยสอกแก้มสวยเนี่ยแน่นแน่นหมดทุกคันเลยแน่นๆเลยนะครับเดี๋ยวดูด้านท้ายหน่อย ท้ายสวยไหมเดี๋ยวอ่ะอือดูเนี่เนี่ก็สวยนะเนี่ยสวยงามเลยนะเน่ก็สวยนะครับผมเดิมหมดทุกคันเลยนะครับผมเน่นะอือเน่ย่อยอ่ะ,อะดึงดู เนียสวยงามนะสวยงามนะครับซอกเซิร์สวยนะครับซอกสวยนะ <c oughs> โอเคครับก็รถนี้ว่างห้าคันนี้นะครับผมสวยทุกคันนะครับผมใครมาก่อนก็จับจองใหม่ที่น้อยๆไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวราคาจะ ลงใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผมราคานั้นราคายังไม่ประกาศนะครับรถเพิ่งเข้ามานะตอนนี้หนึ่งนะครับไม่น้อยสุดนะครับก็คือคันนี้นะสามสองห้าเจ็ดไม่สี่หมื่นสามพันกิโลเมตรนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับสาหรับเอาติดรถนี้นะห้าคันที่ว่างอยู่นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคนฝากเบอร์โทรนะครับศูนย์หกสามห้าสี่สามหกเก้าสองคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับผม